เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับ เกมที่เรารักนะ บอกเลยว่าตอนนี้รักแล้วล่ะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่น PVP Arena แบบ Real Time โดยใช้ตัวละครคิริชิมะ อายาโตะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status ของตัวละครกันเลยว่า ตอนนี้ผมปั้นมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ นี่เลย กดแบบชอบเลยนะครับผมก็ตอนนี้มาดูค่า status กันก่อนนะครับ พลังลบ เก้าหมื่นเก้าพัน โอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับทุกคน เลื่อนขั้นก็ตัน ตอนนี้ตันแล้วนะครับ สูงสุดก็เลเวล สองร้อย นะ ตอนนี้ใน อ่า ในเซิร์ฟผมนะครับ ก็ นี่ครับ อัพดาว ผมอัพได้จนถึง สาม ดาวแล้วนะครับ บอกเลยว่า ถ้าที่เปิดก่อนนะ อีกฝั่งหนึ่งนี่น่าจะทะลุทะลวงนะครับ เพราะว่ามันแรงจัดนะครับ ขอบเขตก็อัพเต็มครับ เซลล์ ผมบอกเลยว่า ผมโยกของไคเนกิมาให้นะ ก็ เป็นแบบเลื่อนขั้นหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในสองรอบของการต่อสู้นะครับ จะเพิ่ม status ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดนะฮะ อันนี้ก็จะลบเอฟเฟกต์ buff ของศัตรูหนึ่งคนแบบสุ่มนะครับ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นเมื่อใช้ Active Skill สี่ ครั้งนะครับ ก็จะมอบเอฟเฟกต์ค่าพลังพื้นฐานให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ ก็ บอกเลยว่าถ้าได้ใช้ skill นะ อีกทีมหนึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องยืนอะเลือดไหลเป็นน้ำนะครับ ส่วนช่วยเหลือก็อัพเต็มหมดแล้วครับ ตรงกลางก็เปิดใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนศักยภาพก็ ดูเลยครับ อัพเต็ม แล้วก็เน้นไปที่เอฟเฟกต์โจมตีนะครับ บอกเลยว่าถ้าเราใส่สีแดงครบทุกอันนะครับ damage ที่สร้างได้จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บอกเลยว่าเน้น damage จัดๆนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมยังอัพไม่ตันสุดนะครับ เพราะว่าเรายังขาดอุปกรณ์ ยู อาร์ นะ ทุกคนก็แบบผมเปิดไปเยอะมาก แต่มันก็ไม่ได้สักที มันหลุด rate ไปอุปกรณ์ ยู อาร์ ตัวอื่นหมดเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้เลย งั้นก็ใช้ เอ เอส อาร์ ไปก่อนแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอทุกคนก็คือ นี่ครับ อาริมะคิโซนะครับ ทุกคนผมไม่อยากจะคุยนะ เพราะว่าผมเปิดได้สองตัวภายในโลเดียว เดี๋ยวผมเอาภาพแปะให้ดูนะครับ เป็นไง ทุกคน บอกเลยว่าตึงจัด ผมแบบเปิดได้สองดาวอ่ะ แบบ อืม ก็เหนือความคาดหมายนะครับที่ได้สองตัวใน roll เดียวก็ สุดยอดนะครับ ส่วนอายาโตะนี่คือผมเปิดได้ตัวละครมันหนึ่งตัวจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปเปิด แล้วก็ได้จากนี่ครับการันตี เอ เอส อาร์ นี่มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกสองดาวผมก็ใช้เศษสากลยัดเข้าไปอีกสองอันนะครับ ก็บอกเลยว่าอยากเล่นมาก ตัวมัน damage แรงเวอร์ทุกคน แต่หลังจากที่ผมลองเอาไปเล่น arena แบบ real time มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นจริงๆครับ โดนคาเนกิกดยับ คาเนกิถ้าทีมตรงข้ามได้เล่นก่อนแล้วใช้คาเนกิเปิดมานะทุกคนบอกเลยว่าตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวมันบางจัดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น PVP Arena แบบ real time กันนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ลองเล่นไปละสามตาคือ คิริชิมะ อายาโตะไม่ได้เล่นทั้งสามตานะครับ ก็ <laughs> ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นเลยแหละ ก็ทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เอาคาเนกิออกไปละ เพราะว่า อยากใช้ลูกรักตัวใหม่บ้างไง อืม คาเนกิก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่ตาแรกกันเลยดีกว่านะครับ คุณผู้ชม ไปกันเลย เอาละทุกคนแล้วเราก็ไปอยู่กันในตาแรกนะ ทีมตรงข้ามก็พลังสามห้าห้าแสนสองนะ ก็บอกเลยว่านี่ไง เปิด turn มาก็ยัดไปก่อนเลยเกือบสี่แสนทุกคน โอ้โห แรงจัด แรงแบบแรงเวอร์อะทุกคน นี่ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไป
匂い変わってるね。
buff เกาะมาครับ เต็มกราฟทุกคน ดูแปดแสนโอ้โหแรงทุกคน แรงจัดโอ้โหทีมตรงข้าม ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วอย่างแรงทุกคน ถ้าได้เริ่มก่อนอ่ะ คืออีกฝั่งหนึ่งคือทะลุทะลวงอ่ะ ไส้ไหลอ่ะ เอาตรงๆก็คือแบบ เมื่อกี้การ์ดสองดาวแปดแสนทุกคน ทีมตรงข้ามถึงกับแบบกูไม่ไหวแล้วกูไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตาสองกันเลยดีกว่านะครับ จบไมเคิล และแล้วตาที่สองก็มาสักทีนะครับ ก็เปิดไปก่อนเลยครับหนึ่งปื๊ดปื๊ด แรง บอกได้คำเดียวครับว่าแรง นี่เราก็เล่นแบบเดิมดีกว่านะ play safe นะครับ
匂い変わってるね。
ก็ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เจ็ดแสนทุกคน
This is the greatest thing I have ever seen in my life.
โอ้ โห <laughs> จะทำอะไรได้ครับ
This is
ดูแค่ turn เดียวนะทุกคนเกือบตายอ่ะ เราเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าติด เอ่อ ร้ายแรงนะครับ ตัวนี้แบบ นี่คือ stat damage ยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่า buff ยูตะได้แค่ buff เดียวนะ เดี๋ยวตาหน้าก็น่าจะเต็มแล้วล่ะ บอกเลยว่าทีมตรงข้ามก็ ร้องอ่ะ แค่นั้นอ่ะ
匂い変わってるね。
อืม buff มา เอาไม่เอาคานิกิตีมาก็ตายนะ แค่นั้นแหละ ถ้าเอาคานิกิตีมาน่าจะมีโอกาสที่แบบทำให้ได้ติดวิกนะทุกคนดู อื้อหือ เมื่อเริ่ม turn ก็จัดไป ไหลอีก โอ้
匂いが静か。
easy เกินอะ โห ตัวแบบ easy เกิน เก่งเกินอะ ถ้าได้เริ่มก่อนคือแบบ overpower เลยครับตัวตัวนี้ เดี๋ยวก็ไปเจอกันตาที่สามกันเลยดีกว่านะครับ และแล้วตาที่สามก็มาแบบรวดเร็ว อ้าว ออกเลย อ้าว ไม่ทันได้เล่นเลย โอ้โห เมื่อกี้คิริชิมะคิโซเขาอัพเต็มป่ะทุกคน เหมือนกับเริ่มเกมมาปุ๊บได้เกาะเลย น่าจะอัพเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตาสุดท้ายกันเลยดีกว่านะ ก็แบบว่าจะให้ปิดสวยๆสักคลิปก็ไม่ได้ จะให้แบบชนะทุกตาสักคลิปก็ไม่ได้นะทุกคน ตานี้เจอของตึงตึงจัดนะครับ พลังห้าแสนห้า
匂い変わ
บอกเลยว่านี่ครับทุกคน ถ้าเขาแบบได้เริ่มก่อนนะ คานิกิเปิดมาเนี่ยครึ่งหลอด แล้วก็อีกทีก็ตาย เห็นปะ คือมัน มันโดนคานิกิกดเกินนะทุกคนตัวเนี้ย คือแบบ ถ้าไม่ได้เริ่มก่อนนะ โดนคานิกิซัดปลิวอะทุกคน ก็ตอนนี้ก็จะพยายามแล้วกันนะ ผมอยากเอาคานิกิเข้าไปเหมือนกันนะ
匂い
ดิเซผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ นี่เอาเรื่องแสนแปดเองอะ เบาจังนะ
手応えないな。
โลก็แปดหมื่นนะ โลซับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มีทรงนะทุกคน มีทรงที่จะแพ้
変わってるね。
มาแล้ว มาแล้วครับ เนี่ยครับทุกคน คานิกิมันแรงอ่ะ มันก็ยัง meta สุดอยู่ดีนะ มันแรงเกินไปอ่ะ การ์ดใบเดียวอ่ะ มันเอาปลิวเลยทุกคน เกินไปเปล่าวะ
匂い変わってるね。
แบบนี้ก่อนละกัน
匂い変わってるね。
เจ็ดแสนมา
手応えないな。
เอาเกาะมาสุดๆ ตอนนี้หนานะ ถึกเลยล่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาอาริมะคิไม่ใช่อาริมะคิโซดิ จูโซซูซิยะเขาตายก่อนนะทุกคน ไม่ได้ ตัวนี้อันตรายจัด อุ๊ย
匂い変わってるね。食ってみろ。
อุ๊ย อุ๊ย
手応えないな。
ไม่ได้ละ เราปล่อยให้มันยืนอยู่ต่อไปไม่ได้ทุกคน นี่
匂い変わってるね。
บัฟมาเช่นเคย อืม เอามันตายก่อน ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันไหล ไหลแล้วเดี๋ยวเราเล่นลำบากนะ คือถ้าเขาไม่ตีตัว sup ผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัว sup เขาให้ตายก่อนนะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็น่าจะเล่นง่ายแล้วนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเขาไม่ปิดตัว sup ผมอะแล้วตัว sup ผมไม่ติด weak ด้วย ก็ตอนหน้าก็ยัง buff ได้ต่อนะ ติด weak ไปแล้ว
匂い変わってるね。食ってみろよ。
โอ้ย โอ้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 
手応えないな。
ยังยังยังไม่ตายครับ ตายปะขอร้องละตายทีเถอะ
匂い変わってるね。
ลิเซ่เอาหน่อย โอเคจังหวะนี้ลิเซ่ผมแรงจัด นี่ไง
手応えないな。
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอะทุกคน ทำไมอ่ะ มี buff อมตะอะ buff อมตะจากตัวไหนอะ เซลเหรอ
食ってみろよ。
อุ๊ย อ้าว ไอ้น้อง พอจะมาเอาตัวนี้ก็สายเกินไปแล้วเว้ย สายเกินไปแล้วครับ สายไปแล้วอนาคิน
早い。手応えないな。
ตาย อุ๊ย อึดจังอะ อึดเกินไปหรือเปล่า แล้วทำไมเมื่อกี้คานิกิเขาไม่ตายครับ ไม่ทันแล้ว นี่ มันช้าไปแล้วครับ
匂い変わってるね。早い。
บัฟมา แล้วก็อัพเกาะอีก ไม่ตายอะทั้งวัน อย่างนี้ทั้งวันนะ นี่
手応えないな。
ต่อยซ้ำ นี่ไง แบบก็ปิดสวยๆนะ ก็ฆ่าลูกรักผม <laughs> ลูกรักก็แบบ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับทุกคน อีกเกมหนึ่งแล้วกันที่แบบว่า คือถ้ามันเจอคานิกิมันไม่ไหวนะฮะ ก็ปิดสวยๆไป ก็วันนี้คือเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ อ่า คิริชิมะนะครับ อายาโตะ ก็บอกเลยว่า
世界の力だ。
ในวันนี้ เราก็เก็บคลีนชีทนะ
物事の力の優劣で全て決まる。
วันนี้ไม่แพ้สักตานะครับ คลิปก่อนๆนี่คือแพ้ยับนะ <laughs> ก็ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเก่งจริงๆครับ มันสุดมากถ้ามันได้เริ่มก่อนนะ ก็อย่างที่ตาที่หนึ่งตาที่สองที่ทุกคนได้ดูไป ถ้าได้เริ่มก่อนก็คือแบบทีมตรงข้ามก็คือการันตีอ่ะ เกือบการันตีแพ้ เพราะว่าหนึ่งครับ damage มันแรง แล้วก็ทีมตรงข้ามก็สวนกลับคืนมาก็เลือดก็เพิ่มไม่ได้ด้วยนะ ก็แบบสุดมากนะครับ แต่ก็ถ้าเราได้โดนเปิดก่อนแล้วทีมตรงข้ามมีอ่า ใครนะคาเนกิอ่าถ้าทีมตรงข้ามมีคาเนกินะครับ ก็การันตีเลยครับว่าไม่ได้ออกการ์ดนะ ไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำนะ <laughs> ก็อย่างตาสุดท้ายที่เราโดนคาเนกินะครับ การ์ดสองใบตาย ไม่รอดครับ คาเนกิมันแรงเกินอะทุกคน ถ้าตัวนี้มาก่อนคาเนกิแล้วคาเนกิตามหลังก็ว่าไปอย่างนะ แต่ตัวนี้มาตามหลังคาเนกินี่คือแบบ ถ้าตาไหนไม่เจอคาเนกิก็ ชิวๆนะทุกคน ก็สบายสบาย ตัวนี้ก็อย่างน้อยก็ควรมีติดไว้ไอดีนะครับ ก็ ค่อยๆปั้นไปก็เก่งครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ทีม ให้ทีม ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ว่า ตอนนี้ก็เราจะถึง ยี่สิบ ซับแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ